ผู้หญิงในชั่วชีวิตจะมีโอกาสติดพาพิโลมาไวรัส 80-90% 80-90% เลยนะ แต่ฉีดไว้จะดีกว่า ทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับฟูจิครับ ยุคนี้ฮิตการเป็นมะเร็งกันมากเลยนะฮะเขาบอกว่า 2 คนจะเป็นมะเร็ง 1 คน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีวัคซีนในการป้องกันมะเร็งได้จะดีขนาดไหน ใช่ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ครับ วัคซีนป้องกันมะเร็ง เคยได้ยินวัคซีนที่ชื่อว่า HPV ไหมครับ ก่อนหน้านี้ไว้ป้องกันมะเร็งมดลูก แต่เดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปถึงการป้องกันมะเร็งส่วนอื่นด้วย และประเทศญี่ปุ่นปัจจุบันนี้เร่งให้ฉีดวัคซีนนี้ฟรีๆด้วยซ้ำไป เรื่องราวเป็นยังไงไปดูผลวิจัยใหม่กัน นี่ครับ วันนี้ศาสตราจารย์และเป็นคุณหมอที่ชื่อว่ามิยากิเอสโกะแห่งมหาวิทยาลัยโยโกฮาม่าชิริสึไดงากุมาให้ความรู้เรา ประกาศบอกว่ารัฐบาลญี่ปุ่นปัจจุบันนี้เร่งให้ผู้หญิงฉีดวัคซีน HPV ทุกคน โดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นวัยรุ่นตั้งแต่เด็กประถม 6 จนถึงม.4 ให้รีบฉีดวัคซีนด่วน เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือวัคซีน HPV นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อ 9 ปีก่อนนะครับ มีการเร่งให้ฉีดวัคซีนในปี 2013 นะครับ พอผ่านไป 2 เดือนเขาบอกว่าให้เลิกฉีด เนื่องจากว่ามีผลข้างเคียง และหลังจากนั้นผ่านมา 9 ปีในปี 2022 มีการเร่งด่วนให้สุภาพสตรีมาฉีดวัคซีนนี้ เนื่องจากเขารู้ว่าวัคซีนนี้มีผลข้างเคียงน้อย หรือเทียบเท่ากับวัคซีนอื่นๆ และในช่วง 9 ปีนี้ องค์การอนามัยโลกบอกว่านี่ครับผลวิจัยออกมาครับว่านะฮะในช่วง 9 ปีนี้กลุ่มที่ไม่ได้ฉีดกับกลุ่มที่ฉีดนะครับกลุ่มที่ฉีดจะลดการเป็นมะเร็งมดลูกประมาณ 88% เลย เยอะมากครับ เพราะฉะนั้นคุณหมอก็บอกว่าช่วงที่ไม่ได้ฉีดทำให้คนเป็นมะเร็งกันเยอะมาก แล้วคุณหมอก็บอกอีกครับว่านะฮะในช่วงที่คนไม่ได้ฉีดเนี่ยนะฮะจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยฮะในวัยรุ่นเนี่ยเสียชีวิตก่อนคุณพ่อคุณแม่ และก็เป็นผู้หญิงที่บางทีอาจจะต้องแท้งลูก หรือตัดมดลูกออกทำให้คลอดลูกไม่ได้ ไม่สามารถมีลูกได้ เป็นเรื่องที่น่าสงสารและเป็นเรื่องที่จะต้องรีบเร่งให้ฉีดครับมีคำถามจากคุณผู้ชมก็ยกคำถามมาตอบบางข้อนะครับก็คือนะฮะถามว่าผู้ชายควรจะฉีดไหมและมันมีผลกับมะเร็งอื่นหรือเปล่าคำตอบคือมีเลยครับนี่ครับวัคซีน HPV ตัวนี้นะครับมันป้องกันอะไรได้บ้าง 1. ป้องกันมะเร็งที่คอมะเร็งที่คอนี่ก็คืออาจจะดื่มน้ำร้อนไปนี่ป้องกันมะเร็งคออันที่2นี่คือป้องกันมะเร็งอวัยวะเพศชายและอันที่3คือป้องกันมะเร็งมดลูกและอันที่4คือป้องกันมะเร็งช่องคลอดอันที่5ป้องกันมะเร็งปากช่องคลอดและอันที่6ป้องกันมะเร็งรูทวารเพราะฉะนั้นไม่ใช่ผู้หญิงต้องฉีดอย่างเดียวแล้วผู้ชายต้องฉีดด้วยแล้ววันนี้มีการอัปเดตชนิดวัคซีนด้วยครับซึ่งในปัจจุบันนี้ครับในประเทศที่พัฒนาแล้วหลายๆประเทศครับรณรงค์ให้ผู้ชายฉีดวัคซีนด้วยครับมันเกี่ยวข้องกับผู้ชายด้วยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผู้ชายมีส่วนเกี่ยวข้องทำให้ผู้หญิงเป็นมะเร็งและปัจจุบันนี้ผู้ชายเองก็ต้องเสี่ยงการเป็นมะเร็งเช่นกันครับถ้าเรามีการฉีดวัคซีนแล้วเราป้องกันมะเร็งบางชนิดได้จะดีต่อชีวิตเราขนาดไหนครับเพื่อนๆให้จำไว้นะครับมันมีวัคซีนอยู่4ชนิดที่เกิดขึ้นใหม่ครับนี่ครับมันจะมี type 2 type 4แล้วก็ type 9จำไหมครับ type 2 type 4แล้วก็ type 9นะครับตัววัคซีน PHV เนี่ยมันคือเชื้อไวรัสที่ชื่อว่านะครับพาพิโลมาไวรัสซึ่งพาพิโลมาไวรัสจะมีอยู่200กว่าชนิดและก็จะมีบางชนิดเท่านั้นนะที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดมะเร็งขึ้นมาได้มาทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องไวรัส HPV หรือ Papilloma ไวรัสกันครับรู้ไหมครับว่าไอตัว Papilloma ไวรัสตัวนี้นะครับมันจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยนะฮะติด Papilloma ไวรัสเนี่ยประมาณ 80-90% นี่ดูครับเห็นไหมเห็นว่าผู้หญิงในชั่วชีวิตจะมีโอกาสติด Papilloma ไวรัส 80-90% 80-90% เลยนะ ในคนที่เป็น 80-90% เนี่ยแล้วมีอยู่บางกลุ่มที่เป็นมะเร็งในผู้หญิงครับเขารู้อยู่แล้วว่าตัว Papilloma ไวรัสในสายพันธุ์ 16 กับสายพันธุ์ 18 เนี่ยเป็นตัวที่เร่งทำให้เกิดมะเร็งก็เลยให้ฉีด type 2อันนี้ type 4นะครับ type 4เนี่ยจะเพิ่มตัวที่เสี่ยงการเป็นมะเร็งอีก2ตัวเข้าไปข้างในเห็นไหมครับว่า type 2กับ type 4จะป้องกันไวรัสได้ 60-70% ครับส่วน type 9นะฮะก็จะบวกสายพันธุ์ที่เสี่ยงการเป็นมะเร็งได้อีกเป็น5สายพันธุ์ดังนั้น type 9นะฮะจะป้องกันไวรัสที่ชื่อว่า Papilloma ไวรัสเนี่ยถึง 90% ซึ่งคุณหมอก็บอกครับว่าตัว Papilloma ไวรัสนะฮะมันจะอยู่ในสุภาพสตรีในชั่วชีวิตเนี่ยจะมีโอกาสติด Papilloma ไวรัส 80-90% เลยครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลญี่ปุ่นถึงรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนและให้ฉีดวัคซีนฟรีๆด้วยครับยังไม่พอมีผลประกาศออกมาใหม่ว่านะครับของญี่ปุ่นนะฮะคนที่ลืมฉีดวัคซีนเมื่อที่ผ่านมาเขาบอกว่าให้ย้อนกลับมาฉีดใหม่ได้ตั้งแต่วัย 12 ถึง 26 ให้ฉีดฟรีแต่หลังจากวัย 30 ก็สามารถมาฉีดได้แต่ว่าต้องจ่ายเงินเองถามว่าพวกเราตอนนี้นะฮะคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วฉีดได้ไหมนะครับทางคุณหมอบอกว่าฉีดได้แต่ว่าก็ยังรับความเสี่ยงมากกว่าคนที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์แต่ฉีดไว้จะดีกว่าทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับแล้วก็ถามว่าฉีดวัคซีนกี่เข็มนะครับคำตอบคือนี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับมันจะต้องมีการคำนวณยากหน่อยนะครับต้องไปถามคุณหมอหรือที่หน่วยงานในโรงพยาบาลต่างๆครับส่วนใหญ่จะต้องฉีด3เข็มครับไม่ว่าจะเป็น type 2 type 4หรือ type 9ครับแนะนำให้ฉีด type 9ครับมันจะครอบคลุมได้ถึง 90% เลยอันนี้เป็นข่าวใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่นเปิดเผยดังนั้นครับเขากำลังจะเริ่มฉีดมากขึ้นเรื่อยๆฉีดมากขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งผมก็เลยเป็นกระบอกเสียงในการบอกให้เพื่อนๆรู้ก่อนนะครับว่าที่ประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นเนี่ยเขารณรงค์ให้ฉีดยาตัวนี้แล้วจะป้องกันมะเร็งหลายๆส่วนทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงซึ่งประเทศไทยเราหลายคนจะคิดว่ามันเป็นการป้องกันมะเร็งมดลูกอย่างเดียวแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับเกี่ยวกับคอด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะผู้ชายและเกี่ยวกับเรื่องทวารหนักด้วยในส่วนต่างๆเลยนะครับเหมือนเดิมครับก็คือทางประเทศญี่ปุ่นเขาคิดว่าผู้คนเนี่ยคือทรัพย์สินนะซึ่งมีค่ามหาศาลและถ้าผู้คนป่วยหรืออายุสั้นก็จะต้องทำให้รัฐบาลออกเงินค่ารักษาให้ผู้คนที่ป่วยดังนั้นเขาก็เลยรณรงค์ไม่ให้ผู้คนป่วยถ้าป่วยน้อยก็จะเสียเงินงบประมาณในการรักษาคนได้น้อยก็เลยมีการฉีดวัคซีนซึ่งจะป้องกันการเป็นมะเร็งได้สูงกว่าและหลายประเทศรณรงค์ให้ฉีดอยู่แล้วดังนั้นเพื่อนๆเราควรจะฉีดถึงแม้นะครับเขาบอกว่าราคาแพงหรือเปล่าต้องมีคนถามแบบนี้แน่นอนร่างกายของคุณมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าราคาฉีดวัคซีนครับแน่นอนร่างกายคุณมีค่ามากกว่าอยู่แล้วดังนั้นลงทุนกับร่างกายตัวเองครับเรื่องราวเจ๋งๆที่มาจากต่างประเทศเนี่ยเคยเห็นไหมครับว่ากลิ่นที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นกลิ่นที่มาจากป่วยหรือกลิ่นตัวเฉยๆเคยแยกแยะได้ไหมฮะหรือนะครับที่เรากินน้ำกันอยู่หรือเรากินอะไรอยู่เนี่ยเรากินเชื้อราโดยไม่รู้ตัวซึ่งมันอยู่ในตู้เย็นเราทำยังไงให้กำจัดเชื้อราที่อยู่ในตู้เย็นได้หรือผักที่ต่อสู้โรคต่างๆนะครับจะมีข้อมูลใหม่ๆพวกนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูมันสำคัญกับร่างกายเพื่อนๆมากเลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของผมนะครับให้
กดติดตาม
2 ให้กดทั้งหมดทุกครั้งเพื่อนๆก็จะเห็นคลิปของฟูจิในการ on air ทุกครั้งครับ แต่ถ้ากดติดตามเฉยๆจะทำให้บางทีอาจจะไม่เห็นครับ และกันครับในคอมเมนต์ข้างล่างนี้จะมีเพจเขียวนะเพื่อนๆสามารถแอดมาเป็นเพื่อนได้เพราะบางทีมีผลวิจัยบางอย่างซึ่งเปิดเผยไม่ได้พอเปิดเผยปุ๊บปิดกั้นเลยนะในเพจหลายเพจนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีไอเดียใหม่คือให้เพื่อนๆแอดมาในเพจสีเขียวแล้วคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนผมเวลาผมมีไลฟ์สดเรื่องผลวิจัยต่างๆเนี่ยจะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันโดยไม่พลาดกันครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคุณเป็นคนสำคัญจงใส่ใจกับสุขภาพของคุณครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ